สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญพระอุปคุตนะครับ ปางจกบาตรนะครับผม นะครับ เนื้อลงยาสามกษัตริย์นะครับผม ลงยาสามกษัตริย์ นะครับของหลวงปู่จื่อนะครับหลวงปู่จื่อ วัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับผม พระอุปคุตนะครับท่านก็เป็นพระอรหันต์นะครับที่อยู่ นะครับสะดือทะเลนะครับผม มีพ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านมายืนยันนะครับ ว่าท่านมีอยู่จริงนะครับ ไม่ใช่เป็นเพียงตำนานอย่างเช่น นะครับหลวงปู่เดินหนนะครับ คุณไตรพล นาคสมบูรณ์ก็เคยกล่าวไว้ นะครับว่า หลวงปู่เดินหน ก็เคยกล่าวถึงท่านเหมือนกัน นะครับ ท่านออกมาปราบมารนะครับ ยุค นะครับยุคสังคายนาพระเจ้าโสมหาราชนะครับ ผมช่วงนั้น นะครับผม เนื่องจากมารมาขัดขวางไม่ให้เกิดการสังคายนาพระไตรปิฎกจนให้เกิดความสำเร็จ นะครับ ปางนี้เป็นปาง จกบาตร นะครับ ตำนานกล่าวว่า นะครับ ท่าน จะฉันเพลท่านก็มองดวงอาทิตย์ มองพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์ก็อยู่ได้ท่านฉันจนจบ นะครับ จนฉันเสร็จแล้วก็ค่อยเดินต่อนะครับ ไม่ให้ท่านหรือไม่ให้เลยเพล นะครับให้ท่านฉันอยู่ในเพล จนกระทั่งสำเร็จตามที่ ท่านฉันนะฮะปางนี้เขาบอกว่าถ้าบูชาแล้วก็จะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับผม ให้ชมใกล้ๆหลายมุม นะครับด้านหลัง เขาเรียกว่าหลัง แบบนะครับผมหลังแบบปั๊มเป็นหลังแบบแล้วก็เป็น มีหลายหมายเลขนะครับตรงนี้มีหมายเลขนะครับ234นะตรงนี้นะ234สวยงดงาม มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ รุ่นมหาลาภปราบมารนะครับหลวงปู่จื่อวัดเขาตาเงาะ นะครับอุดมพร สวยนะครับผม และท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ